สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน การดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Strong Together ช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการประชุมก่อนเริ่มโครงการ นำโดยพันตำรวจเอกสยาม อินสวรรโน ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสงคราม พร้อมด้วยพันตำรวจโทสงัด บ้อแบบดี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สภ.เมืองสมุทรสงคราม พันตำรวจโทสิทธิประสาทครึ่งขัน สารวัตรป้องกันปราบปราม สภ.เมืองสมุทรสงคราม และชุดปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ ปัญหาด้านการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกา บริเวณหน้าโรงเรียนศรัทธาสมุทร และจุดกลับรถหน้าเรือนจำ ได้ดำเนินการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ อำนวยความสะดวกด้านการจราจร บริเวณจุดกลับรถหน้าเรือนจำ และสี่แยกภูธรจังหวัด ปัญหาแหล่งมั่วสุมในซอยชงโค บริเวณป่าละเมาะ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากเพจเฟซบุ๊กสมุทรสงครามปลดแอก และสมุทรสงครามจัดการตนเอง หลังทราบปัญหา พันตำรวจโทสงัด บ้อแบบดี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สภ.เมืองสมุทรสงคราม นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว พบว่ามีการจัดอุปกรณ์เครื่องนอน ไว้สำหรับเป็นแหล่งมั่วสุมจริง
ก็ เราได้รื้อพวกที่นอนพวกอะไรออกนะครับ แล้วก็เอาหนาม ต้นหนามเนี่ยมาโปะทับนะครับ ไม่ให้กลับมาใช้ซ้ำนะครับ ส่วนที่นอนต่างๆเราก็เผาทำลายนะครับ
สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม บูรณาการร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม ในโครงการเปิดโรงเรียนเปิดโรงรถ เพื่อป้องกันการดัดแปลงสภาพรถ และเป็นมาตรการการป้องกันการแข่งรถในทาง ตามพรบจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณสี่แยกภูธรจังหวัด เกิดจากการก่อสร้างปรับปรุงพื้นผิวถนน ซึ่งทำให้รถติดสะสมเป็นจำนวนมากในชั่วโมงเร่งด่วน
สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองสงครามโครงการ Stronger Together นะครับ วันนี้เราจะมา ลงสัมผัสปัญหาบริเวณแยกภูธรจังหวัดนะครับ โดยมีนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนะครับเอาลองเล่าปัญหาที่ลูกสภาพปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ รถติดครับรถติดมากเรามาโรงเรียนทันไหมครับ ไม่ค่อยทันแล้วอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแก้ไขตรงนี้ยังไงบ้างครับ ครับครับเราก็คิดว่าในเร็ววันนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคครับขอบคุณ
เมื่อก่อนก็คือว่ามันสะดวกกันแต่พอตอนนี้พอทำทางแล้วมันก็แบบว่าช้าการจราจรติดขัดมันทำให้ช้า
ครับ
อ่าบางทีเราก็จะรีบไปทำงานทำอะไรก็มาส่งหลานส่งอะไรมาเรียนมาก็เลยทำให้เราช้าเข้าไปด้วย
ครับ
Smart Safety Zone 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 สี่จุดศูนย์.